โอเคครับ
โอ้นัตตี้ นัตตี้ใจเย็นๆลูก
ไม่เบี้ยว
ครับเดี๋ยว
จับตัวเองเนี่ย
ครับครับ ขอบคุณมากครับ อะไรเอียงครับ งงแงอะไรเอียง
พวกแกเหรอ อะไรนะ
เปล่าไม่ได้
อยากให้เธอ อยู่เคียงข้างฉัน อย่างนี้ทุกคืนวัน อย่างนี้ตลอดไป บอกคำว่ารักสักนิดให้ฉันรู้ กระซิบข้างข้างหู ให้หวานแทบขาดใจ บอกเพียงเบาๆให้ฉันแน่ใจ จะอยู่เคียงข้างชั่วนิดนิรันดร์ร่วมสร้างฝัน กับฉัน อยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้ มันสุขจะล้นเต็มใจล้นปลี เมื่อมีเธอเดินร่วมทาง และคำว่ารักที่เธอให้มา ฉันสัญญาจะดูแลให้อย่างดี ตราบใดชีวิตผู้ชายคนนี้ นั้นยังคงอยู่ เก็บใจดวงน้อยดวงนี้ของฉันไว้ให้ลึกสุดใจ เก็บไว้ให้แสนนาน อาจจะไม่มีคุณค่าเลิศเลอ แต่ฉันจะให้เธอ คนเดียวเท่านั้น บอกเพียงเบาๆให้ฉันแน่ใจ จะอยู่เคียงข้างชั่วนิดนิรันดร์ร่วมสร้างฝัน กับฉัน โอ้ อยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้ มันสุขจะล้นเต็มใจล้นปลี เมื่อมีเธอเดินร่วมทาง และคำว่ารักที่เธอให้มา ฉันสัญญาจะดูแลให้อย่างดี ตราบใดชีวิตผู้ชายคนนี้นั้นยังคงอยู่โอ้ ฉันรักเธอ โอ้ ฉันรักเธอ โอ้ ฉันรักเธอ
แกเป็นเซลแมนเหรอ ขายของตลอดเวลาเลย
ขายกับทุกคน
ขายทุกคนโปรยมาก
ทฤษฎีผู้ชายกับอุปกรณ์นี่มันช่างถูกต้องจริง
ๆนี่ถ้าจะถือแบบพวกแบบอุปกรณ์ซ่อมอะไรต่างๆโอเคอะมาพูดถึง
เริ่มสตาร์ท
เราก็สื่อสารดีนะ
สื่อสารดีสื่อสารดี
สื่อสารดีไม่ต้องห่วงเรื่องการสื่อสารเลยหลายครั้งหลายคำที่พูดก็เข้าใจว่าพูดอะไรอยู่ สัญญาก็คือสัญญาจริงๆได้ยินที่เสียงที่ตัวเองพูดโอเค
อันนึงคำที่เราพูดใช่ไหมมันไม่ใช่มันเป็นคำว่าคำมันไม่ใช่เป็นและคำว่า มันจะไม่ชัดมันชัดมันได้ยินมาเต็มสองหูเลยเมื่อกี้ แล้วก็มีอันนึง ผมมองแตกต่างว่าเหมือนเขาส่งมาให้ พอคนส่งกลับไปปุ๊บเขินเตรียมจะหลุดเมื่อกี้ผมเลยทำเงี้ยปุ๊บสติค่อยกลับมาเพราะงั้นหลุดไปละ
ไม่งั้นจะยิ้มอย่างเดียวไม่มีหมดซีเรียสบ้าง
เสียงหาย นั่นแหละส่งไปแล้วก็อย่าพยายามดึงกลับมาก็ตัวเองในโหมดขำอ่ะ เดี๋ยวเกือบตะกี้เกือบแล้วปากจะขำแล้วใช่ไหม
ระวังอย่าถ้าเวลาเล่นจริงอ่ะต้องส่งไปไกลๆนะ อย่าอยู่ใกล้ๆเพราะเรานั่งด้วยตัวเรา posture เรามันเล็กอยู่แล้วต้องส่งไกลๆจะขายก็ไปขายไกลๆ
นั่งอย่างนี้เล่นสะดวกใช่ไหมคะ
คือมันสูงกว่านี้ครับ
ไม่เกี่ยวว่าสูงหรือเปล่าตัวข้างบนน่ะ
ได้สะดวกครับ
มันอาจจะดูไม่เท่มากแต่อาจจะร้องได้เต็มกว่านี้มั้ง ก็ร้องดีแต่ได้อีก แล้วก็ อย่าเล่นจนเกินไปไม่งั้นเพลงไม่ขลังพอเมื่อกี้มีกลับไปบ้างดูมันจริงจังดี
ตอนช่วงที่กลับไป
ดูแล้ว
สัญญาตอนที่ส่งแถวเนี้ย
แบบดูแล้วเชื่อ
การหยอดมีเสน่ห์
เนื้อเสียงก็ชัดได้ยินชัดขึ้นน่ะแต่ว่าท้ายคำยังเก็บไม่เป๊ะอะค่ะ เลยคิดว่าถ้าหากว่าฟังแล้วก็ จะร้องอย่างนี้บ้างในใจหนึ่งใจดวงนี้
นี้
ขาดไปโน้ตขาดไปโน้ตหนึ่ง ใจหนึ่งใจ
ดวงนี้
นี่
นี่ได้อยู่แล้วนะดนตรีเข้าใจอยู่แล้วตื้อดูดู
ร้องดิ
แข็งแรงหน่อยแข็งแรงเห็นไหม
เล่นคอร์ดไปด้วยดิ
เห็นไม่รู้เลยว่าในใจหนึ่ง ร้อง
เด็กๆตกใจ
เด็กคิดว่าเราต้องเอาของอะไรสัก
อะไรอ่ะ ครูปวดฉี่
ใจดวงนี้
นี่
นี่ นี่
เขาแบบมีแบบเปลี่ยน
ใจดวงนี้
เอ้ยใกล้แล้ว
เล่นโน้ต
เบฟเลยก็เป็นแบบ
นี้ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้
เดี๋ยวไม่ว่ากันนะเล่นเป็นโน้ตเมโลดี้ติวดิวดิวติวดิวดิวเล่นสิหาดิ หา
ตัวเมื่อกี้
นั่นแหละโดนละ ติวดิวดิว สาม
เล่นเล่นเล่นเร็วๆหน่อยติดดิวติดดิวติดดิว
นี่ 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 ใช่ค่ะ
ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้ นี่ นี่
เหมือนเรียนร้องเพลงไปด้วย
ทำเรียนด้วยอยากเรียน ด้วย
นี้เราต้องนี่อีต้องตัวนี้
ใจดวงนี้
ตัวกลางหายไปเพราะว่าด้วยความที่ยังไม่เคยชิน
หิวอ่ะ
นี่
ไม่ถ้าไม่มีก็ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้ ยาวเลย
แต่กลินหึงมากเลยนะ
คือถ้ามีก็จะช่วยมันเหมือนมันเน้นความหมายอ่ะ
ไม่งั้นจะกลายเป็นคนร้องหย่อแย่นี่
ได้แล้วนี่
ร่วมทาง
ใจดวงนี้
นี่เร็วๆหน่อย
เมื่อกี้ให้มาสี่โน้ตนี่เลยอ่ะ สามารถติวดิวดิวแค่นั้นเองค่ะนอกนั้น แล้วก็มีอีก
ไส้ใน
ไส้ในเพี้ยนไส้ในเยอะมาก
ไส้ในเพี้ยน
เล่นไปเปียโนได้ไหม งั้นไป เล่นดิดไปเล่นไป กดเปียโนแล้วก็ร้องเป็นเมโลดี้มันจะได้
กดแบบที่วันแรกที่ครูทำอ่ะใช่ไหมว่ากีตาร์มันก็โอเคไม่ถึงว่ากดตัวคอร์ดก็ได้ตัวเบสอย่างเดียวอ่ะ
แค่ขี้มูกอีกแล้ว
กดแล้วร้องช้าๆสังเกตการเคลื่อนที่ของมันอีกเพื่อความละเอียดเพื่อความละเอียดของมัน งงไหม
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นอย่างเงี้ย
เอาคอร์ดปึ๊บ
กดแล้วก็ร้องสังเกตว่าคอร์ดกับทำนองที่เราร้องเนี่ยมันมีส่วนไหน
เราเล่นอยู่เราต้องได้ยินงั้นมันเข้ากัน
เมโลดี้มันควรจะเป็น ตาดาดาตีดาดีดาไม่ใช่จานีนานีนานีนานึกออกไหมคะ มันดูย้วยมันดูย้วย
เพราะการพูดเราอ่ะมันไม่ใส่ใจเมโลดี้
ถึงจะร้องย้วยถึงจะสไตล์ดูย้วยไปหน่อยได้แต่ก็ควรจะร้องให้เมโลดี้มันตรง ตรง
แล้วก็ระวังเรื่องไมค์เองนะว่าเอาแค่ไหนถ้ามัน
เซตเอาเอง
ตอนนั่งแค่ไหน
ยังมีเวลาพรุ่งนี้ไปกด
ค่ะ รอครูมา โอ้
อ่ะต่อไป
ของคุณนิว
ค่ะ